สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนิมี ของเล่นสนุกๆสำหรับเด็กๆเนาะเป็นเกมเกี่ยวกับทางคณิตศาสตร์ค่ะ ให้เด็กน้อยคนนี้กินแตงโมเนาะวิธีการเล่นก็คือนี่ค่ะ เราจะใช้คอตตอนบัดนะคะ เช็ด เช็ดเมล็ดอันไหนก็ได้เช็ดเช็ดเช็ดแบบนี้เนาะสมมติว่าอันนี้ได้8เด็กๆจะต้องไปค้นหานะคะ แตงโมที่มีเมล็ดตามจำนวนนั้นนะคะ2 4 6 2 4 6 8 9อันนี้ไม่ได้อันนี้เยอะเกิน
4 6 8
ต้องตามโอเคได้แล้วค่ะชิ้นนี้นะคะ เราจะต้องนับจำนวนเมล็ดให้เท่ากับ ตัวเลขที่เขาได้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเขาตอบถูกเขาก็จะได้รางวัลโดยการกินแตงโม1ชิ้นตามจำนวนแบบนี้
ใส่เข้าไป
หลังจากที่เรากรีดปากของเด็กแล้วเนาะเราเอาชิ้นแตงโมนะคะ ลองสอดเข้าไป โอ้ได้ไหมได้นะคะ ผ่านเข้าไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ step ที่2นะคะ อันดับต่อไปใช้กระดาษลังเนาะที่มีความหนานิดนึงนะคะ วันนี้คุณครูเก็บขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราเอาตัวการ์ตูนตัวนี้นะคะ แปะลงไป แปะลงไปใช้กาวสองหน้าบางแบบนี้นะคะ ติดลงไปที่ตัวเด็กนะคะ แบบนี้
ใส่ลง
ไป ใส่ได้แล้วก็ดูซิไหลออกมาไหม ไหลให้เขา ไหลออกมาข้างล่างนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ให้ไหลออกมาข้างล่าง ประมาณนี้
ใช้ไวท์บอร์ด
ทาสีทับลงไปในตัวเลข ประมาณนี้ <laughs> ยังมองเห็นอยู่เหมือนกันเนาะ ก็คือ จริงๆก็คือใส่ให้มัน มองไม่เห็น เด็กๆก็จะได้เล่นนะคะ มาดูวิธีการเล่นนะคะ
ประมาณนี้ค่ะ
เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้วเนาะเราก็ใช้สำลีนะคะ หรือว่าคอตตอนบัดก็ได้นะคะ ให้เด็กสุ่มค่ะ เอาอันไหนก็ได้นะคะ สมมติครูเอาเลข1ใช่ไหมเอาอันนี้ก็ได้ไม่ใช่เลข1เอาอันนี้ คุณครูก็เช็ดเช็ดอ้าวเป็นเลข1ใช่ไหม เป็นเลข1คุณครูจะต้องมาหาชิ้นแตงโมที่มีเมล็ดเท่ากับ1นะคะ ก็จะได้ชิ้นนี้เนาะคุณครูก็คือได้กินแตงโม1ชิ้น อ้าวแตงโมใส่ปากน้องเลย อึ๊บ ใส่แน่นนิดนึงนะคะ ยังใหม่อยู่ใส่ลงไป น้องได้กินแตงโม1ชิ้น เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการเล่นแค่นี้เองค่ะ เด็กๆสามารถเอาไปเล่นแล้วก็นับฝึกกันนับเลขแบบง่ายๆได้เลยนะคะ